สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Battle Cat เกมแล้วครับ ซึ่งในวันนี้นะฮะผมก็จะมากระทืบเจ้า Aku Cyclone กันนั่นเองนะฮะ บอกเลยว่าเป็น Cyclone ตัวสุดท้ายของผมแล้วนะฮะ ผมจะใช้ทีมเซตนี้เลยนะฮะในการเป็นเล่นด่านนี้กันนั่นเองนะครับ โอเคมาเลยครับกับด่าน The Great Diablo มาเอาไอเทมไปให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็เริ่มเลยนะครับ ต้นเกมเหมือนเดิมนะฮะ ฟาร์มตังซักหน่อยนะครับป้ายแคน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 ไม่ได้ตีเลยนะเนี่ย โอเค ส่งคาซาริไปนะฮะ บอสตัวนี้นะฮะ หรือว่าเจ้า Aku Cyclone นี่บอกเลยนะฮะ ว่าเป็นบอสตัวหนึ่งที่เลือดเหมือนจะไม่เยอะนะ แค่หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหกนะฮะ แต่โล่มันก็เลือดเท่ามันเลยนะฮะ โล่ของบอสนะฮะ เลือดเท่าตัวบอสเลยนะฮะ ดูว่าหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหกนะฮะ และมัน knockback สี่ครั้งนะ เท่ากับว่าผมจะต้องทำ damage หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหกคูณห้านะฮะ บอสถึงจะตายนะฮะ วงเล็บนะฮะ วงเล็บไว้นิดนึงนะฮะ ผมไม่มีตัวเจาะโล่นะฮะ เออ ไม่มีแบบไม่มีเลยนะฮะ คือถ้าใครมีตัวเจาะโล่ให้หยิบมาเลยนะฮะ ไม่งั้นด่านนี้นะฮะ บอกเลยว่าลำบากแน่ๆฮะ โอเค คาซาริก็ยิงไปนะฮะ บอสตัวนี้นี่ <laughs> ก็ ก็ตีก็แรงอยู่นะฮะ ดี พี เอส ก็สามหมื่นนะฮะ ดี พี เอส นี่พอๆกับบาคามุตเลยนะฮะ โอเค โอเคอยู่ไหม โอเคครับผมโล่แตกแล้ว อย่างนี้ก็สวยสิจ้า บาล็อกนี่ผมเอามาเพื่อที่จะฟาดมันนั่นแหละนะฮะ คือบาล็อกมันได้ฟาดสักทีสองทีก็คุ้มแล้วอ่ะ เพราะว่าบาล็อกมันตีค่อนข้างใกล้นะฮะ บาล็อกมันตีหนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ว่าบอสตัวนี้มันตีที่สองร้อย โอ้ บาล็อกก็ ก็จะตายไวหน่อยนะฮะ บาล็อกเอ้ย น่าสงสารจริงๆนะฮะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าเรายังมี damage จาก Surge ของคาซาริอยู่นะฮะ ซึ่งบอกเลยว่า damage นี่จัดจ้านสุดๆนะฮะ Surge ของคาซาริเนี่ย อืม โอเค ก็ Surge บอกเลยนะฮะว่าผ่านโล่ของบอสได้เยอะระดับหนึ่งเลยนะฮะ อืม ผมบอกเลยนะว่าทีมนี้นี่ อ่า ยูเบอร์สี่ตัว <laughs> ยูเบอร์สี่ตัว มีคิวห้าและ super rare อีกหนึ่งนะฮะ ไม่มี rare เลยอ่ะ โอเค โล่แตกแล้วนะฮะ ได้เวลาสนุกแล้วนะฮะ โล่นายแตกแล้วเพื่อนเอ๋ย โอเค แล้วโล่ก็กลับมาใหม่อีกแล้ว โล่กลับมาใหม่อีกแล้วนะฮะ โอ้โห <sighs> โอเคนะฮะคาซารีตัวที่สองกำลังเดินมานะฮะบอกเลยว่าคาซารีสองตัวนี้เซิร์กแรงสองเท่านะฮะ เออเวลห้าสิบแล้วด้วยนะคาซารีเนี่ย บอกเลยว่าบอสโดนเข้าไปทีก็ เจ็บเหมือนกันนะ โลบอสโลบอสเมื่อไหร่จะแตกเพื่อน โลของนายเมื่อไหร่จะแตกเพื่อน Aku Cyclone เพื่อน โอเคไหมไม่โอเคนะเมื่อกี้คาซาริกระเด็นนะฮะแต่ว่าโชคดีนะฮะที่ยังไม่ตายนั่นเองฮะโลแตกแล้วโลแตกแล้วโลแตกแล้วนะฮะเหมือนเมื่อกี้บาล็อกจะได้ฟาดทีนึงนะฮะแต่ว่าไม่ใช่บาล็อกจะเต็งเดนนั่นเองนะฮะบาล็อกโอเคบาล็อกตายแล้ว บาล็อกตายแล้วนะฮะคาซาริสองตัวบอกเลยว่า damage คือ จัดจ้านนะฮะคิงคองก็กอริลล่านะฮะไม่ได้ยืนอยู่ในสังคมนะโดน โดนเซิร์กตายเรียบเลยนะฮะ คือ <laughs> น่าสงสารเขาจริงๆนะฮะ ตอนนี้เจ้า Aku Cyclone knockback ไปกี่ครั้งแล้วนะ เออ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะส่งการุมาเลยนะฮะ มา เลย นะฮะคาซารีเหมือนจะมีตัวหนึ่งตีไม่โดนปะ ใช่ไหมหรือว่าตีไม่โดนทั้งสองตัวเลยฮะ เอาตายไปแล้วตัวหนึ่งสวยเลยนะฮะ โอ้ย โอเคมาคาซารีก็เป่าไปปูด โอเคไหมก็โอเคอยู่นะฮะ การุ การุนะฮะการุก็มี mini wave นะฮะซึ่งมันทะลุโล่นั่นเองนะฮะ ก็โล่ของอาคูนะฮะจะ ไม่ป้องกัน wave นั่นเองนะฮะเออ โอเคบาล็อกบาล็อกได้ฟาดทีขอล็อก เรียบร้อยบอสตายสักทีตายแล้วนะฮะเจ้า Aku Cyclone นะฮะได้เวลาบึ้มบ้านนั่นเองนะฮะอ่า สวยบ้านบึ้มนะครับได้มาแล้ว Aku Researcher วู้ ผมต้องการ Aku Researcher มากๆเลยนะครับเนี่ย <laughs> โอเค โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเหมียวเมดอลส์กันก่อนดีกว่านะฮะนี่ครบทุก Cyclone เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค ก็ได้ครบหมดเลยนะฮะอืม Aku Cyclone ก็เป็นตัวสุดท้ายนะฮะแล้วก็ค่อนข้างแข็งแกร่งด้วยนะสำหรับเจ้า Aku Cyclone เดี๋ยวเรามาดูหน้าของเจ้า Aku Researcher กันสักหน่อยดีกว่านะฮะว่าจะหน้าตาเป็นยังไงเนาะ ไหนเอ่ยโอเคนี่ไง Aku Researcher นะฮะอัพอัพไปเลยนะเพราะว่า ผมน่าจะได้ใช้ <laughs> นะครับอ่า ก็นะฮะเจ้า Aku Researcher นะฮะก็มาพร้อมกับเลือด ที่ต่ำต้อยนะฮะ หกพันแปดร้อย นั่นเองนะฮะ damage ที่ต่ำต้อยเช่นกันนะฮะแต่ตีค่อนข้างไกลนะตีสี่ร้อยนะฮะ Attack Frequency หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด วินะฮะเคลื่อนที่สิบนะฮะก็เร็วใช้ได้นะฮะ Knockback หนึ่งร้อย ครั้งนะฮะและที่สำคัญที่สุดของตัวนี้นะฮะที่ทำให้ผมค่อนข้างอยากได้มันนั่นก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเจาะโล่อาคุนั่นเองนะฮะ ซึ่งผมไม่มีตัวเจาะโล่อาคุ ฉะนั้นผมเลยต้องการเจ้าตัวนี้นะครับ Evil Aku Researcher ครับ โอเค ได้มาแล้วนะฮะสำหรับเจ้า Aku Researcher นะฮะ บอกเลยว่า ก็เก่งไหม อาจจะไม่ค่อยเก่งนะฮะสำหรับคนที่ไม่มีตัว Shield Piercing เลยนะฮะ ซึ่งผมเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ คือมันไม่ใช่ตัวเจาะโล่ที่ดีนะ แต่ว่ามันมันต้องใช้อะ มันต้องใช้ มันต้องใช้นะฮะ ส่วนด่านก็ยากอยู่นะฮะ อืม ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ จุ๊บๆ